สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Camry นะครับผมเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เบนซินบวกไฟฟ้านะครับ หรือว่าระบบไฮบริดนะครับเกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สีบรอนซ์สวยๆเลย รถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับภาษีไม่ขาด รถเดิมทั้งคันไม่เคยชนนะครับคันนี้ หน้าหลังเดิมรถไม่เคยชนนะ สีสันสวยเงางามทั้งคันนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ใช้งานสองระบบนะครับน้ำมันบวกไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะครับระบบไฮบริดใช้งานได้ปกติเลย รถสมบูรณ์มากนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลย เดี๋ยวพาผมเดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะครับ ภายในสวยนะครับ เบาะปรับสไลด์ไฟฟ้าคู่หน้านะใช้งานได้ปกตินะครับเบาะสวยทุกตัวไม่ขาดไม่ถลอกนะครับ ภายในลายไม้สวยๆเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เลขไมล์สองแสนห้านะ ไฟไม่ไม่มีอะไรโชว์นะครับรถสมบูรณ์นะครับไฟไม่โชว์สักดวงนะครับ แอร์ดิจิตอลแล้วภายในสวยนะครับฝ้าสวยนะครับหลังคาสะอาดนะ เจ้าของดูแลดีมากครับคันนี้ สวยๆเลย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องนะครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเลยไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ รถเดิมไม่เคยชนนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบครับมอกอยู่ครบเลย หยดเดิมๆเลยเครื่องยนต์แห้งๆนะครับไม่หยดไม่เยิ้ม เครื่องดีนะครับ ไม่มีไอนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องกระเซ็นนะ ขับทางไกลสบายนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะช่วงล่างดีนะครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับ รถพร้อมสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนครับ